อยที่สุดนะคะ ไม่รู้ว่าเธอจะตื่นเต้นหรือเปล่า พบกับเบอร์ห้า เจ้าหญิงการ์ตูน เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงการ์ตูนมาในชุดอะไรคะ
ชุดเบลค่ะ
ชุดเจ้าหญิงเบลนั่นเองนะคะ โอ้โหฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยนะคะ เจ้าหญิงการ์ตูนอายุเท่าไหร่คะ
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบอายุน้อยสุดเลย แม่อายจะกล้าแกล้งหรือเปล่าเนี่ย เอาคำว่าอะไรดีเนาะ คิดไม่ค่อยยากคำว่าอะไรดีนะ โอเค เอาเป็นชื่อผลไม้แล้วกันนะคะ มะม่วง มะยม มะนาว เอาแค่นี้นะ โอเคนะ มะม่วง มะยม มะนาว ติดๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม
มะม่วงมะยมมะนาว
นั่นแหละสมาธิดีมากนะคะ จดจำได้นะคะ น่ารักมาก แล้วงานอดิเรกชอบทำอะไรคะลูก ชอบเล่นอะไรคะ ชอบเล่นวาดรูป เอ๊ะ หน้าคุ้นๆนะ น้องการ์ตูนนี่มีช่องใน YouTube ไหมคะเนี่ย มีเหรอคะ ชื่อช่องอะไรคะ Cartoon Kids Channel โอ้ยตายแล้ว ใครยังไม่ได้กด subscribe ที่พลาดเลยนะเนี่ย ตามไปกดกันด้วยนะคะ Cartoon Kids Channel นะคะ แล้วน้องการ์ตูนฝากหน่อยว่าให้กดโหวตให้เบอร์ห้าน้องการ์ตูนด้วยค่ะ อ่าทำท่าฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวสิลูกยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มหน่อยบ๊ายบายหน่อย เย้เย้เย้ขอบคุณน้องการ์ตูนค่ะ เอาละค่ะ เราได้พบผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดห้าท่านแล้ว
น้ำน้ำน้ำ
No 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 no
น้ำน้ำโตไว้แล้วเด็ก ไม่ไว้
ไม่เอา
สวัสดีค่ะ